3 สูตรสำหรับนักกีฬาที่สำเร็จเร็ววันนี้ใครอยากสำเร็จเร็วยกมือขึ้น และคุณต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ เพื่อที่จะเราสนับสนุนการสร้างนักกีฬาสนับสนุนให้คนประสบความสำเร็จแบบทางลัดทางลัดแบบของดีในตัวเอง ทางลัดเห็นคุณค่าในตัวเอง อันแรกคือการที่จะนำไปสู่เส้นชัยมันมาจากความคิดของคุณ คุณคิดว่าคุณสำเร็จมันจะสำเร็จ วันนี้ข้อแรกคือ 1 คุณจะต้องมองว่าความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณต่อเป้าหมายเป็นอย่างไร นั่นหมายความว่าอีโก้ในตัวเองมีมากน้อยแค่ไหน คนที่มีอีโก้ต่ำจะมีข้อดีคือเขาจะเชื่อมั่นตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองหมายความว่า แต่เขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งที่สุด ตัวเองเจ๋งที่สุด แต่เขามีความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำเขาสามารถประสบความสำเร็จจากการลงมือทำเขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่คือข้อที่1คุณสามารถเอาสิ่งนี้ไปเป็นสูตรสำเร็จของตัวเองได้ ข้อที่2คือคุณต้องใฝ่รู้ หมายความว่า เมื่อเราไม่ได้เก่งที่สุด แสดงว่าเราสามารถที่จะเติมเต็มความรู้ ขอความรู้จากผู้รู้ ขอความรู้จากนักกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จ ขอความรู้จากโค้ชที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา หรือขอความรู้จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริงในด้านนั้น เปิดรับในสิ่งที่เราไม่รู้ เราจะไม่เป็นน้ำล้นแก้ว สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้เราเป็นคนใฝ่รู้มากยิ่งขึ้น อันที่3คือในเรื่องของการรับฟัง การรับฟังนี้มีความสำคัญมากว่า เวลาเราใช้หูในการรับฟังปัญหาของนักกีฬา รับฟังในสิ่งที่เราอยากพัฒนาตัวเอง มันจะทำให้การรับฟังครั้งนี้ค่ะทำให้เราเกิดปัญญามากยิ่งขึ้น เมื่อเราเกิดปัญญามากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราสามารถคิดในการแก้ปัญหาเวลาเราเจอปัญหา หาทางออกเวลาเราเจอปัญหา นี่แหละคือสิ่งที่นำมาซึ่งของสูตรความสำเร็จของนักกีฬาที่มันมาจากสิ่งที่มันอยู่ภายในตัวเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอีโก้ต่ำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใฝ่รู้ และสุดท้ายก็คือในการที่สร้างปัญญาให้กับตัวเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel Dr. Wow Sport Expert และคุณจะพบสาระดีๆอีกมากมาย ขอบคุณมากค่ะ